เอาละครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox นะครับอยู่กันใน map Magnet Simulator กันอยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับเราเล่นไปแล้ว part หนึ่งนะครับก็ค่อนข้างสนุกเลยนะครับแต่บังเอิญว่านะครับระหว่างที่ผมกำลังเก็บตังค์อยู่นะครับมีคนมากด trade นะครับหรือว่ากดแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ให้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ผมมานะครับซึ่งเป็นอันที่โหดมากๆนะครับบวกตังค์นะครับถึง245นะครับบวก speed 25นะครับแล้วก็บวกตอนขายอีกคูณ3นะครับซึ่งมันโหดมากๆเลยนะครับอยู่ดีๆก็มีคนเอามาให้ผมนะครับดูผมวิ่งดิ ผมวิ่งเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับดูดิ แล้วดูผมเก็บตังค์นะเก็บแค่2เหรียญนะครับ เนี่ยขายได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็คูณ3นะได้ทีละ 2,400 นะครับผมไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนที่เอามาให้ผมนะครับแต่ผมขอบคุณมากเลยครับให้ชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ เห็นไหมเดี๋ยวเราลองไปปลดล็อก 5,000 นะครับปลดล็อกเลยนะครับ 5,000 นี่เราสามารถเข้า 5,000 ได้แล้วนะครับมาดูกัน ดูดิโห ดังนั้นนะครับเราสิ่งที่เราต้องทำนะครับต้องซื้อกระเป๋าคนโหดสักอันนะครับเพื่อเราจะเก็บได้มากขึ้นนะฮะ อันนี้ 9,000 นี่ เราซื้ออันนี้เลยนะครับ นี่ครับ 27,000 นะครับ เราน่าจะเก็บได้เยอะมากๆเลยนะครับ สรุปว่านะครับแมปนี้นะครับสัตว์เลี้ยงสำคัญมากนะครับสัตว์เลี้ยงน่าจะสำคัญที่สุดแล้วนะครับ นี่เราเก็บได้เท่าไหร่โหเก็บได้ทีละ 75,000 แต่เราเก็บแป๊บเดียวดูดิ 5,000 ได้ทีละโอ้โหดูบวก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 ดิ โอ้บอกเลยเลยว่าเก็บแป๊บเดียวนะฮะ โอ้โห 9,000 นะผู้ชมเดี๋ยวดูผมขายรอบนี้นะได้โคตรเยอะนะผู้ชมตอนนี้นะครับแค่มีสัตว์เลี้ยงแค่ตัวเดียวที่เพิ่มเข้ามาที่คนเขาใจดีให้มานะครับเราจะสามารถไปได้เร็วมากๆเลยครับว้าวหูหูหูเดี๋ยวรอบนี้เราจะซื้อแม่เหล็กคนโหดสักอันหนึ่งนี่ครับ เก็บ 20,000แล้วนะครับ เอาให้ได้ 75,000 แล้วไปขายทีนึงเราจะกลายเป็นเศรษฐีเนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับ นะฮะเกมนี้มันเทศสัตว์เลี้ยงกันได้ด้วยนะครับซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยนะครับ นี่จริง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 แม่เหล็กเรายังดูดไม่ค่อยดีนะครับซึ่งเป็นแม่เหล็กกากๆอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแม่เหล็กน่าจะโหดขึ้นครับเก็บนะครับตอนนี้ได้ 40,000 แล้วนะครับขาดอีก 30,000 นะครับดูซิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับสงสัยเหมือนกันนะครับ เก็บ ว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะเก็บ ว้าวโหบวกทีเดียว250ดูแล้วฟินดีเหมือนกันนะผมเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมคนถึงเล่นแบบนี้เยอะเพราะว่ามันเพลินแบบนี้นี่เองแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับดูสิ ผมเริ่มติดนะครับพอผมติดแล้วท่านผู้ชมก็รู้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ มันก็จะเริ่ม <laughs> เยอะนะครับแต่ว่าต้องขอบอกไปก่อนเลยว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เติมสักบาทเลยนะครับนะตอนนี้ผมยังไม่ได้กด Robux เข้าไปสัก Robux หนึ่งเลยนะครับดังนั้นก็ยังปณิธานเดิมนะครับเราจะไม่เปย์นะครับ นะครับยังไงก็กราบขอโทษนะครับคนที่สร้างแมปด้วยนะครับอาจจะไม่ได้รายได้จากผมนะแต่ผมอยากจะท้าทายตัวเองนะครับ นะครับโดยที่ ไม่เติมนะครับแต่ไปขอทานของคนอื่นเขานะครับผมก็ไม่ได้ขอเขาก็มาให้ผมเองโอเค 75,000 แล้วลองขายกันนะครับ โอ้โหได้600,000แม่เจ้า แม่เจ้า600,000เรามาดูแม่เหล็กอันละ600,000กันนะท่านผู้ชมบอกเลย สุดติ่งกระดิ่งแมวแน่นอนนะครับ500,000นี่เลยท่านผู้ชมแม่เหล็กอันละ500,000จัดไป ผมซื้อแม่เหล็กอันละ500,000อ่ะ <laughs> ดูดิว่าจะดีไหม มาลองดูมันจะดีไหม โหดูได้ไกลขึ้นเยอะเลยนะครับดูดิ โหดูได้ไกลขึ้นเยอะเลยนะครับนะครับตรงนั้น50,000เองนะครับเดี๋ยวเราจะลองหาปลดล็อกอันละแสนมีไหมตรงนี้50,000อ่ะ เราไปได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้40 ล้าน 50,000น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ป่าปลด50,000กันนะครับ มา 50,000ขอดูหน่อยว่าได้อันเท่าไหร่ โอ้โหได้ทีละ500ครับท่านผู้ชมว้าว โหเดินแม่เหล็กเราดูได้โหดมากเลยครับ โว้ สุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆครับดูดิ โอ้โห ว้าวเราจะไปได้เร็วมากๆเลยนะครับแบบนี้ นี่นะครับเราขายทีละ600,000นะครับ ว้าวเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองซุ่มสัตว์เลี้ยงโหดๆดูนะครับเราจะโหดขึ้นอีกนะครับท่านผู้ชม ว้าวมันก็ยังรู้เร็วมากเลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เก็บนะครับดู 75,000ใช้เวลาเก็บแป๊บเดียวนะครับ600,000นะท่านผู้ชมมาสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวละ170,000กันนะครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับ170,000นี้ไข่สีแดงนะครับมาดูกันว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ ดูซิเป็นตัวอะไร พามนะครับเป็นหมีสีแดงนะครับ ดูสิโอ้โหอันนี้ก็ยังไม่โหดนะแสดงว่าตัวที่เขาให้เรานี่มันต้องราคาแพงแล้วก็โหดมากๆนะครับขนาดตัวนี้ดูสิ เพิ่งบวกแค่24เองนะครับตัวละแสนกว่าเพิ่งบวก24เองอะแสดงว่าไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยต้องเป็นตัวละแบบหลายล้านมากๆเลยนะครับโหยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทำให้ชีวิตผมดีขึ้นมากๆเลยนะครับชีวิตเปลี่ยนเลยได้แค่สัตว์เลี้ยงโหดตัวเดียวนะครับ นี่นะฮะ นี่ท่านผู้ชม นี่นะครับแล้วรู้สึกว่ามันจะมีระดับด้วยนะเหมือนเป็นการซุ่มนะครับตัวนี้บวก24นะครับ ตัวนี้บวก16นะครับนี่ดังนั้นนะครับมันจะมีระดับของมันด้วยเนะ เจ๋งไปเลยนะครับโอเคเราโหวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับโหสัตว์เลี้ยงแทบตามไม่ทันเนี่ย ดูสิท่านผู้ชมโหสุดยอดฟินฮะท่านผู้ชมเจอแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปแบบนี้กันนะฮะดูสิโอ้โหดูเราเก็บดิ ว้าว75,000บอกเลยว่าแป๊บเดียวนะครับ ได้ทีละ500นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารอบต่อไปนี้ เราจะสามารถไปปลดล็อกอันละ 1.5 ล้านได้หรือเปล่านะครับเห็นมี 1.5 ล้านอยู่นะเราจะพยายามเก็บตังค์ให้ได้ 1.5 ล้านนะครับ โอ้แบบนี้บอกได้เลยว่าฟินฮะนี่ขาย โอ้โหได้ขายทีละ900,000นะครับท่านผู้ชม ว้าวเรามีตังค์ 1.2 ล้านนะครับเราดูกันว่ามีปลดอะไรบ้างมีปลด500,000ตรงนี้นะครับมาลองปลด500,000กันนะครับ ลองดูที่500,000สิ ได้ทีละ600นะครับเพิ่มขึ้นมาเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็เพิ่มเยอะพอสมควรอยู่นะครับ ตัวนี้ได้600นะครับว้าว สุดยอดไปเลยนะครับ ดูสิ นี่นะครับผมว่าแบบนี้มันมากๆเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดจะไปตรงไหนนะครับเห็นมีของแบบราคาแบบหลักพันล้านล้านนะครับ มันนะครับมันบอกเลยว่ามันนะครับ นะฮะ นี่นะครับ สุดยอดไปเลยนะครับตัว75,000เก็บแป๊บเดียวอ่ะท่านผู้ชม แล้วเราไปขายทีได้ทีละ900,000แม่เจ้าเรามีตัง1.6 ล้านนะครับ1.6 ล้านแบบนี้เราซื้ออะไรได้บ้างเรายังซื้อไข่อะไรไม่ได้นะเอ้ยเราซื้อไข่ล้านหนึ่งได้แล้วนะครับแต่ผมว่านะครับทางที่ดีเราเอาไปปลดอันนี้ก่อนนะครับ1.5 ล้านนะครับท่านผู้ชม มาปลด1.5 ล้านกันนะครับ ท่านผู้ชมโอ้โหตรง1.5 ล้านนี่ก็ยังได้ที600อยู่นะผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มที่อะไรนะครับ มันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะตามเท่าไหร่นะมีอัน700นะครับเหมือนเพิ่มทีละหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราเก็บเราอาจจะต้องไม่ต้องรีบปลดมากนะครับเนะ ดูสิ นี่นะฮะนี่นะฮะเก็บตรงนี้ก็ได้500เหมือนกันนะครับดังนั้นเราอาจจะไม่ต้องรีบปลดมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะแล้วก็เดินวนไปได้นะครับไปตรงที่เหรียญเยอะๆนะครับ นี่เราซื้ออันนี้ก่อนดีกว่านะครับกระเป๋านะครับหากระเป๋าราคาสักล้านหนึ่งนะครับ มีไหมเอ่ย อันนี้200,000อันนี้ 1M นะครับเราซื้อได้ปะ 1M พอดีเลยอันนี้ 7M นี่เราได้กระเป๋า 1M แล้วนะฮะดูซิว่าใส่ได้ทีเท่าไหร่นะครับใส่ทีละ350,000บอกเลยหูแบบนี้เพลินนะฮะ วิ่งเพลินนะฮะบอกเลย นะฮะโอ้โห350,000นี่เก็บน่าจะนานพอสมควรครับเราจะลองดูว่า350,000เราจะขายได้ทีละเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ดูสิโอ้โหดูดินี่นะฮะแล้วก็วิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับแมปที่เราปลดแล้วนะครับ มันช่างสุดยอดไปเลยนะฮะตรงนั้น40 ล้านนะครับท่านผู้ชม นะฮะไม่แน่ใจว่ามันไปที่อื่นได้อีกหรือเปล่านะครับ แต่ตรงนี้รู้สึกว่านะครับเราได้สัตว์เลี้ยงโหดมานี่สบายมากๆนะครับ โคตรชิลนะครับบอกเลยนะครับ 80,000 แล้วนะครับโหรอบนี้เราน่าจะขายได้โหดมากๆเลยครับเดี๋ยวมีสัตว์เลี้ยง2ตัวที่เราต้องเปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดนะครับ เยี่ยมยอดกระเทียมดองไปเลยนะครับว้าว ดูสิ โอ้โห งอ โอ้โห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  ตอนนี้270,000แล้วนะครับมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะขายได้เท่าไหร่นี่ครับน่าจะเยอะมากๆเลยแหละนะครับ นี่ถึง300,000แล้วนะครับขาดอีก50,000เท่านั้นนะครับ ว้าว สุดยอดมากๆนะครับ นี่นะครับปึ๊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 บ โอเคนะท่านผู้ชม 350,000 ครบแล้วนะครับเรามาดูดีกว่านะครับว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับมา โอ้โห4.2 ล้านแม่เจ้าผมได้เงิน4.2 ล้านฮะ ดังนั้นนะครับเราจะลองสุ่มสัตว์เลี้ยง1 ล้านนะครับดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสัตว์เลี้ยง1 ล้านมาลองกัน ดูซิว่าเป็นยังไงฮะสัตว์เลี้ยงราคา1 ล้านนะครับเป็น ตัวสีเหลืองนะครับดู status ก็โหดพอสมควรนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีแดงแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าความโหดอยู่ที่สีด้วยหรือเปล่านะครับแต่นี่สีเขียวนะเพิ่มคูณ2นะครับโอ้โหโหดอยู่นะครับโหดอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ลงก่อนนะครับนี่เขากากลงนะครับเราจะเอานี้ขึ้นมานะครับนี่นะฮะแต่ก็ยังโหดสู้เท่าตัวที่เขาให้เรามาไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับโหดมากนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวเราลองซื้ออีกตัวหนึ่งนี่ครับ ดูสิเป็นยังไงเราซื้อให้หมดเลยดีกว่านะครับ4 ล้านเนี่ยนะครับได้ตัวสีเหลืองนะครับดูดิเราก็จะมี2ตัวป่ะเนี่ย2ตัวมันจะคูณเพิ่มไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนี่ครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจอะไรเลย อันนี้ตัวสีฟ้านะครับนี่ ก็น่าจะได้อีกนะครับนี่นะฮะแล้วก็เข้าไปเลยนะฮะ ดูสิ เรามีสัตว์เลี้ยงล้อมรอบนะครับเอาให้หมดเลยนะครับอีกล้านหนึ่งนะครับ ดูสิได้อะไร ได้ตัวสีเขียวนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเดี๋ยวเราเอาออกตัวหนึ่ง นี่นะฮะเอาตัวนี้เข้ามา เดี๋ยวเราจะลองเก็บดูนะครับว่าได้โอ้โหผมวิ่งเร็วมาก โอ้โห ผมวิ่งเร็วมากท่านผู้ชม โอ้ผมมาติด high speed อินเทอร์เน็ตนะฮะได้ทีละ800นะครับโอ้ โหวิ่งเร็วมาก โอ้ยวิ่งเร็วจัดนะฮะท่านผู้ชมโอ้ วิ่งเอวอะไรเบอร์นั้นนะฮะโอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับค่อนข้างเมามันกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้านะครับได้ดูต่อแน่นอนนะครับเพราะรู้สึกเมามันมากๆเลยนะครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกัน part หน้านะครับ bye